สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนันคนบ้านๆนี่คือเก่าเนาะจ้า หลังจากที่ห่างหายไปโดนเมื่อไรลงคลิปโดนแล้วเนาะพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสาม วันอาทิตย์ ของเดือน พฤษภาคมแม่เออไม่ใช่ ใช่ไหม พฤษภาเดือนหน้ามิถุนาแม่นแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายนันสิมา เกี่ยวหญ้า ตัดหญ้าไปให้งัวเนาะพี่น้อง ก็อยู่จังหวัดระนองอำเภอกะเปอนี่ก็มื้อนี้ฝนตกหนักเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ฝนแรงแล้ว ถ้าทางใต้เพิ่นเรียกว่าฝนแรง ฝนมันซาฝนไม่ตกฝนหยุดเขาเรียกฝนแรง อันนี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลเนาะพี่น้องงามคัก แต่ก็ดีคักพี่น้องเอ้ยตาสะออน พุ่นน่ะ อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลเบิ่งมันแตกเบิ่งหากมันพร้อมที่สิขยายพันธุ์แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้หญ้า เนเปียแคะนะพี่น้องที่ผู้ขาตัดแล้วนี่ มันก็สิสูงประมาณหนึ่งเมตรตอนนี้เนาะ มันก็สูงสูงประมาณเมตรกว่าแหละพี่น้องเพราะว่ามันสูงถ่วมหัวผู้ขาผู้ขาก็สูงร้อยหกสิบหก หญ้านี่รู้สึกว่ามันจะสูงกว่าผู้ขาเนาะ หรือเพียงหัวผู้ขาประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณนี้แหละ ผู้ขาก็ตัด ตัดไปได้ใส่ใส่มีดประคอหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่มีดคอหน่อย ใบจังสี่เฮาอั่นสิสางออกก่อนก็ได้งัวมันจังสิกินดี ถ้าเฮาบ่สางก็มันก็กินคือเก่าหรอวะเอาไปก็ได้ แต่ผู้ขาสิใส่มีดฟันนะพี่น้อง ใส่มีดฟันเอา มีดฟันเนี่ยฟันมองนี่ ฟันเอาพี่น้อง ใส่เกี้ยวก็ได้แล้วแต่ผู้ถนัด ก็พยายามฟันเทีเดียวให้มันขาดแต่ว่านี่ก็คอบ่ค่อยแข็งปานใดนะพี่น้อง คันใส่เกี้ยวนี่ มันปวดข้อมือพี่น้องมันดึงบ่ค่อยขาด เพราะว่าแห้งหน่อย อืม ฟันน้องสิพี่น้อง ตาสะออนหลายหญ้างามคัก สังหลังอยู่พี่น้องเลย อันนี้เขาตัดแล้วแล้วบ่ นี่เขาตัดแล้วแล้วพี่น้องเขาตัดแล้ว มันสิบ่ค่อยมีหญ้าอ่าธรรมดาธรรมชาติขึ้นเนาะพี่น้อง แล้วไอ้ส่วนขยะไอ้ตัวนี้นะ นี่มันก็เอาถิ่มมาอย่างซี่แหละมันก็สิเป็นปุ๋ยอีกต่อไปแหละมันก็สิ คุ้มหนาดินแต่ว่าเขาดึงเขาดึงออกจากไอ้ ตอมันนี่ ให้มาอยู่น้ำร่องนี่ มันก็สิได้คุ้มหนาดินไปน้ำ หญ้ากับธรรมชาติก็สิบ่ขึ้น ก็สิเป็นปุ๋ยไปน้ำ มันก็จะย่อยเปื่อยสลาย เป็นปุ๋ย ต่อไปในวันข้างหน้าเนาะพี่น้อง บางคนก็อาจจะสงสัยว่าถามว่ามันปลูกยากบ่ล่ะยายนั้น ถามว่ามันปลูกยากบ่มันก็บ่ยากดอกพี่น้อง มันอยู่มันขึ้นอยู่กับการที่ว่าเราดูแลเอาใจใส่ สนใจมันดูแลมันดีแค่ไหน นะพี่น้อง ก็ดูแลในที่นี้ก็หมายถึงว่า ตอนปลูก พอได้ กำหนดระยะเวลากี่วัน พอมันตั้งตัวได้อะไปบอกยังไง พอมันตั้งตัวได้เขาก็ ใส่ปุ๋ยน้ำตาลปุ๋ยยูเรียน่ะพี่น้องอ้อยให้มันขึ้น ใส่น้อยๆอย่าใส่หลาย ใส่หลายมันสิเข้มไตเพราะมันตั้งตัวได้เนาะ เพราะมันขึ้นเป็นกอเป็นนี่ดีแล้วต่อไป เขาก็เอาขี้งัวมาใส่พี่น้องใส่น้ำเงาน้ำหยังมันน่ะ มันก็สิงามจังซี่แหละคือพี่น้องเห็นนี่แหละ อันนี้ก็หญ้าหวานอิสราเอลนี่ก็งามพร้อมที่ปลูกแล้วพี่น้อง แม่นหมดเลยพี่น้องให้เบิ่งเต็มเต็ม เต็มหมดเลย พร้อมที่สิขยายพันธุ์พี่น้องตัวนี้คือกัน ตัวนี้ก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์ ที่จริงผู้ขาว่าเสียไว้แต่เฮ็ดพันธุ์นั่นแหละ นี่ขึ้นดีข้างในพี่น้องนี่ แต่ว่าผู้ขาเฮ็ดประทันมันมีเวลา ก็เลยได้ตัดไปให้งัวกินก่อน มื้อนี้ก็สิเอาไปวางใส่ลังเลยสิบ่ได้ปั้นเพราะว่าเครื่องปั้นเฮามันเสีย เนาะพี่น้อง เดี๋ยวผู้ขาสิพาไป เบิ่งเอาหญ้าไปให้งัวอยู่คอกนะพี่น้อง เดี๋ยวขนหญ้าขึ้นรถก่อนแป๊บนึง ผู้ขาก็หอบหญ้าขึ้นใส่รถแล้วๆเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็สิเอาหญ้าไปให้งัวอยู่คอกอยู่ล้าง อันนี้หญ้าเนี่ยเปียกแค่เขาตัดแล้วๆนะจ๊ะ กำลังสิขึ้นใหม่ทั้งหญ้าธรรมดาขึ้น ต้นบักฮุ่งเขาก็งามคักคุณดก อิหยังกระดกตาสะออนพี่น้องเอ้ย ดินดี ปลูกหยังก็งาม ดินดีน้ำดี สิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยเครือนี่ ใครเคยเห็นไหมเอ่ย กล้วยยักษ์ หวีหนึ่งมียี่สิบกว่าหน่วยอ่ะพี่น้องเห็นบ่ กล้วยหอมทองอ่ะพูดน่ะ ตาสะออนคักเครือนี่ว่ามันสิบกว่าหวีพุ่นตินี่ สะออนดินดี น้ำดี กล้วยก็ใหญ่ ไปพี่น้องสิพาไปเอาหญ้าให้งัวอยู่คอกบัดไปเบิ่ง ไปเบิ่งงัวอยู่คอก เดี๋ยวเราจะไปที่คอกวัวกัน มื้อเช้านี่ก็ให้ไปสองซาเล้งนี่ละหญ้าก็ได้แต่ว่าเป็นหญ้าธรรมชาติบ่แม่นหญ้าเฮาปลูก ให้ผสมผสานกันไป หญ้าธรรมชาติก็กินคือกันเนาะพี่น้อง ไปเราไปที่คอกวัว แหมกินหมดแล้วพี่น้องเลย สองรถพ่วงหมดแล้ว เกี่ยงตับ เกี่ยงตับเกี่ยงตับ เดี๋ยวเอาอันนี้ให้อีก หญ้าพวกนี้ให้อีก เอาให้ทั้งลำเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปั่น ผู้ลางคนก็สิถามว่ายายนั้นคือเป็นหยังคือบ่ปั่นหญ้า ก็อยากปั่นอยู่พี่น้อง พอดีว่าเครื่องปั่นเขามันเสียเนาะจ้ะ เครื่องปั่นเรามันพัง แกนตัวหมุนตัวรับหญ้านะพี่น้อง แกนตัวข้างในนี่ แกนตัวเนี้ย มันบ่คมมันบ่หมุนมันบ่ดูดมันบ่รับหญ้ารับอยู่แต่ว่าเขาต้องใส่แฮงหลายต้องใส่แฮงอยู่แล้วมันเมื่อย มันเฮ็ดบ่ไหวคนเดียวเฮ็ดบ่ทัน เนี่ยถ้า หญ้าก็สิออกป่องนี่เนาะแต่กันถ้าว่าหญ้าเปียก อันนี้ฝาเขาเปิดไว้เขาติดรับมีดใบมีดเขาว่าได้รับยังไม่ได้รับใบมีด แต่ฝนตกถ้าหญ้าเปียกก็มีปัญหาเด้พี่น้องฟันหญ้าบ่แม่นว่าสิเฮ็ดง่ายๆปานใดเด้เลี้ยงงัวนี่ก็ได้ ก่อนที่ประสบความสำเร็จได้ก็หลายขั้นตอนอยู่ หญ้าเปียก มันก็สิบ่ค่อยนี่มันสิติดติดในข้างในนี่ ติดในหั่น มันสิบ่พุ่งออกมาคือหญ้าแห้งเนาะพี่น้อง ถ้าหญ้าแห้งอะบ่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ใบมีดคม อันนี้เดี๋ยวมันก็กินหมดคือเก่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันก็สิกินหมดคือเก่า แต่ว่ามันสิกัดกินแต่ยอดมันก่อน กัดกินแต่ยอดอ่อนๆก่อน แล้วมันก็จะค่อยเล็มกินไปเรื่อยๆมันก็หมดเอง มื้อนี้เขาบ่ได้ปล่อยออกคอกเพราะหยังเพราะว่าฝนมันตก น้ำป่าทะลัก น้ำบนภูเขาไหลลงมาตามคลองข้างสวน ข้างข้างคอกวัวมันข้ามคลองไม่ได้เพราะว่าสถานที่ที่เราจะไปเลี้ยงมันอยู่บนเขามันต้องข้ามคลองตรงนั้นไปคืออยู่ข้างหลังตรงนู้น ทีนี้วัวเราไปไม่ได้ข้ามไม่ได้ พายุเข้าวันที่ยี่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็เลยจำเป็นให้อยู่ในคอกแต่บ่แต่ว่าตอนนี้ว่าเป็นหยังพี่น้อง หญ้าหลายอยู่ช่วงนี้ วันนี้ก็สองรถซาเล้งคันนี้แหละสองรถแล้วนี่คันที่สามนี่ให้อยู่นี่ อย่าเฝ้าให้หลายทีเดียวพี่น้องให้หลายมันสิเลือกกินมันสิมันสิบ่เล็มกินไอ้ต้นแก่ให้เฮา ลำแก่ๆมันสิบ่เล็มกินให้เฮาพี่น้อง นี่จังจังตัวนี้นี่นี่นี่ นี่กินยอดอยู่นี่นี่จังสิมันสิค่อยเล็มไปเรื่อยๆจนว่าแก่อีหลีมันหย่ำบ่ได้มันจังสิบ่หย่ำมันอยู่คอกมันสิคอยกินคอยหย่ำคอยเล็มไปเรื่อยก็สิหมดของมันไปเอง ก็เป็นการประหยัด แรงงานเฮา ประหยัดต้นทุนก็คือประหยัด ค่าน้ำมันถ้าใช้ไฟ ปั่นเครื่องปั่น ก็จะประหยัดไฟ แต่เราใช้น้ำมันเราก็จะประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดแรงงานเราด้วยเราก็จะไม่เหนื่อย ตอนนี้ก็ โรคอ่าอะไรนะ อิหยังเนาะโรคอิหยังเนาะ lumpy skin กำลังระบาดเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาถึงชุมพรแล้ว แต่ว่ายังบ่ถึงจังหวัดระนองเนาะพี่น้องเขาก็พยายามเฝ้าระวัง ดูแลงัวเขาอยู่ แต่ของเขาที่ผ่านมาก็คือเป็น โรคพยาธิเม็ดเลือดเนาะพี่น้องก็ฉีดยาไปแล้วก็ตอนนี้งัวก็หายเป็นปกติแล้วเนาะพี่น้อง ปศุสัตว์เพิ่นก็คอยติดตามดูแลมาเบิ่งอยู่ เพิ่นก็ มาผสมเทียมให้วังบ่กี่มื้อน่ะเพิ่นก็ว่าเออวัวพี่ดีขึ้นนะ สดใสขึ้นผิวมันขึ้นเพิ่นว่า เพิ่นก็แนะนำว่าให้ฉีดซ้ำเฮาก็ฉีดซ้ำไปแล้วรอบนึง ถ้าผู้ใดคิดสิเลี้ยงก็ เลี้ยงเด้อพี่น้อง อย่ารีรอ ชักช้าเสียเวลา มันสิเฮ็ดให้เฮานี่ มีความสุขกับการได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ในไร่ในสวนเฮาอยู่แบบว่าบ่ต้องไปยุ่งสุงสิงกับไผแล้วก็ห่างไกลโควิด บ่ต้องย้านติดเชื้อติดหยัง อยู่ในสวนในไร่เฮาแบบสบายสบาย ไม่ต้องเครียดอะไร แล้วก็ไม่ต้องกลัวโควิดนะพี่น้อง ใครอยากเฮ็ดอยากเลี้ยงงัวคือยายนันก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ มีความสุขแบบบ้านๆคนบ้านๆคือยายนันนี่ อันนี้เฮาลงคลิปเฮาก็บ่ได้หวังอีหยังมากมายดอกจ้ะ ลงเพื่อความสนุก ความพอใจความชอบของเรา เราทำแล้วเรามีความสุขเราไม่ได้เบียดเบียนใครเราก็ทำไปเถอะ ใครไม่ชอบ ก็กดข้ามก็ไม่ได้ว่ากัน ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ฝากติดตามคลิปยายนันคนบ้านๆด้วยจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้า สิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า